ครับ เศษผักกาดนะครับผมนี่นะครับ ให้ลูกไก่กินนะครับ ลูกไก่ได้อยู่คอกใหม่นะครับแห้งนะครับ แห้งแล้วก็ สดชื่นเลยนะครับ ดูครับ ค่อนข้างสดชื่นครับ ก็ถ้าเป็นเศษผักกาดก็ให้ได้นะครับผมแต่ถ้าเศษกระหล่ำเนี่ยก็ เราก็ให้ข้างนอกเอานะครับผมนี่ครับ มันก็จะเลือกกินนะครับดูครับ ถ้าไม่มีเวลาไปตัดหญ้าให้มันกินนะครับเนี่ยดูครับผม กินดีมากครับ นี่ครับผมสมบูรณ์ครับดูกระเพาะ ดูกระเพาะลูกไก่นะครับยิ่งได้อยู่คอกแห้งๆอย่างนี้ครับผม สุขภาพดีมากครับ นี่ครับ แม่พันธุ์ก็กินดีครับใครไม่มีเวลาตัดหญ้านะครับ เศษผักตลาดนะครับผักกาดนะครับ แต่บางท่านเลี่ยงกระหล่ำก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ แต่ผมก็ให้กินมาตลอดนะครับแต่ว่ากรณีไก่แม่พันธุ์หรือว่าพวกลูกไก่เนี่ย ถ้าวันไหนที่มันมีพวกผักกาดเยอะผมก็จะให้กินผักกาดนะครับแต่ถ้ามีกระหล่ำผมจะโยนออกไปด้านนอกจะเยอะกว่านะครับผมก็จะเลือกเป็นวันนะครับ แต่ก็มีกระหล่ำมีอะไรปนได้นะครับผมก็ให้กินแบบนี้มาตลอดนะครับ นี่ครับ พวกลูกไก่ก็กินดีครับ ดูครับ